ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะ ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ในอาทิตย์นี้ในเรื่องของความรักการงานการเงินให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เนาะการอ่านไพ่มันเป็นการแบบโดยรวม general reading นะคะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดเก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกระไดชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ ที่โอจะได้ปลูกปล่อยมาทุกๆ week อยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้ง pick a card pick a deck pick a stone ให้เราเล่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้นะคะ เพื่อจะให้โอทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะสวัสดีค่ะคนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมาดูสถานการณ์การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ของคนโสดและคนมีคู่ให้นะคะ โดยการอ่านมันเป็นการโดยรวมนะอ่ะเดี๋ยวโอจะเริ่มการอ่านไพ่เลย ขออนุญาตแฟนไพ่กันนะคะ คนวันอาทิตย์ค่ะขอดูไพ่พลังงาน สถานการณ์การงานหน่อยสิ การงานของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่สถานการณ์การงานในอาทิตย์นี้นะคะ Nine of Cups Three of Pentacles Three of Cups Judgment ค่ะ High Priestess นะคะ The Hangman เขาบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์หรือมีอะไรสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่ต้องมีการพบปะผู้คนอยู่บ่อยครั้ง หรือคุณอาจจะทำงานร่วมกับคนนู้นคนนี้อยู่บ่อยครั้งในอาทิตย์นี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารดีๆ The Hangman มาบอกว่าช่วงเวลานี้ต้องอดทน มันอาจจะเป็นงานที่คุณค่อนข้างจะไม่ชอบ หรือว่างานที่คุณไม่ค่อนข้างที่จะไม่ถนัด แต่ว่าคุณก็ต้องไปเรียนรู้หรือไปทำกับเขาเนี่ย แต่ว่าดูๆแล้วผ่านไปได้ดีๆนะ เพราะว่าไพ่เก้าไม่ไอ้เก้าถ้วยมันค่อนข้างจะแบบ ให้คุณได้มาจดจ่อให้คุณได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ The Judgment High Priestess เนี่ยคือมันเป็นการที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ High Priestess ต้องเตือนว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณสับสนหรือคนคิดหรือคุณค่อนข้างจะคิดมากในใจมากเกินไปนะคะKing of Cup ในตำแหน่งที่ 6 เขาเลยบอกว่าพยายาม relax แล้วก็พยายามค่อยๆเรียนรู้นะคะ Magician ขึ้นว่าค่อยๆเรียนรู้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่ได้ดี การงานของคุณนะคะ มันเป็นการที่ว่าต้องทำตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับงานค่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถึงว่าคุณจะไม่รู้สึกว่าไม่ถนัดแต่คุณก็ต้องหัดเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ อย่าทำตัวเป็น The Fool ค่ะ อย่าเพิ่งปล่อยนู่นปล่อยนี่แบบว่าล่องลอยไปนะคะ เพราะว่า มันจะเสียโอกาสอะไรบางอย่างในตรงนี้ไป เหมือนว่ามีคนเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณ คุณก็ต้องทำให้มันดีมากขึ้นนะคะ มันเป็นการที่ challenge ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเติบโตนะคะ ส่วนใครบางคนที่ ยังว่างงานอยู่ รู้สึกว่าจะมีเพื่อนชักจูงให้คุณไปทำงานด้วยนะคะ หรือสถานการณ์ออกมาบอกว่าคุณจะได้ไปทำงานกับเพื่อน หรือเป็นฟรีแลนซ์ที่แบบว่าเพื่อนเอางานเอาอะไรมาให้เราทำเนี่ย เยอะสถานการณ์ค่อนข้างจะชัดเจนว่างานออนไลน์เด่นสำหรับพวกที่ว่าทำฟรีแลนซ์นะคะ ก็เจรจาต่อรองดีๆแล้วกันนะคะ ค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของงานนะ อ่ะเอาไปที่การเงินกันเลย ต่อไปค่ะไปที่สถานการณ์การเงินหน่อยสิ สถานการณ์การเงินของคนวันอาทิตย์มันเป็นยังไงบ้าง The Devil ขึ้นนะคะ Ace of Cups Milky Way ค่ะ Moonlight Ten of Wands Five of Wands นะคะ ชัดเจนว่าสถานการณ์ในเรื่องของการเงินเนี่ย มักจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะต้องไปรับผิดชอบ หรือว่าจะต้องมีภาระค่าใช้จ่าย ส่วนใหญ่มาจาก เขาเรียกว่าเพื่อนหรือมาจากคนรอบตัวเอานำปัญหามาให้อยู่บ่อยครั้ง หรือว่าเกิดจากกิเลสของตัวเองนะคะ Ace of Cups The Devil เนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันเป็นกิเลสของตัวเอง หรืออะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำหรือคุณอยากจะได้มันนะคะ Making a way มากับ The Moon มากับ Moonlight เนี่ยเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะริเริ่ม หรือว่าจะเป็นภาระที่ว่าใครบางคนที่แบบตัวคุณอาจจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง มันจะต้องแบบเป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างจะหนัก แต่โอ๊ตรู้สึกว่าความสำเร็จที่ว่าคุณเอาไปลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างจะมีชัดเจนนะคะเพราะว่า Page of Wands ขึ้นว่าช่วงเวลาเนี้ยคือมันเป็นช่วงเวลาที่ว่าเริ่มต้นใหม่ของคุณในเรื่องของการเงิน มันมีการลงทุน มันมีการเอาเงินไปหมุน เอาเงินไปทำอะไรบางอย่างนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันหนักนะ แรกๆกับตัวคุณนี่คิดว่ามันหนักนะ แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งอะตัวคุณค่อนข้างที่จะ มันเขาเรียกอะไรห้าไม้เท้า คือตีกับตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างว่ากลัวว่ามันจะไม่สำเร็จนะ อะไรที่คุณเอาไปลงทุนอ่ะ มันค่อนข้างจะเกิดผล แต่มันอาจจะเกิดผลในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อนข้างที่จะต้องจดจ่อกับมันหน่อยนิดนึงเนาะ ค่อยๆแบบค่อยๆเป็นให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่แบบว่าเป็นไปตามที่คุณอยากจะหวังแบบเร็วๆหรอก มันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย อะไรหลายอย่างมันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรัดเข็มขัดตัวเองให้มากที่สุดเป็นสิ่งที่ดีนะ ในเรื่องของการเงินนะ แต่ดูแล้วค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าตัวคุณน่ะ มีการหมุนเงิน มีการเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่าง ชัดเจน แต่โอ๊ตดูแล้วว่า สิ่งที่คุณคาดหวังเงินก้อน หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณเอาไปลงทุนนะมันอาจจะช้าหรือว่าระยะมันอาจจะช้านิดนึงนะ แต่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ คนที่รอเงินก้อนเงินประกันเงินชดเชย ก็มีโอกาสจะได้ในอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนใครที่ มีเงินที่แบบเงินหมุนเงินถังที่ว่าคนหยิบยืมไปเนี่ย ช่วงเวลานี้จะต้อง พักไปก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้คืนในตอนนี้เนาะ อ่ะโอ๊ตขอดูไปที่สถานการณ์ความรัก ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง Nine of Swords เอาเริ่มที่คนโสดก่อนเลย Two of Wands Three of Wands คนโสดคะคนโสดขาช่วงเวลานี้เหมือนตัวคุณค่อนข้างจะไปพบเจอเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณค่อนข้างรู้สึกว่าจะเอาไงต่อดีวะ คุณเครียดกับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะคนโสด ดูแล้วเหมือนตัวคุณเครียดนะ ตัวคุณเครียดเรื่องอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกอยากจะ move on อะแต่คุณรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้ตัวคุณน่ะยึดติดกับใครบางคนมากเกินไปนะคะ Hierophant ขึ้นเหมือนตัวคุณก็เลยแบบว่านิ่งๆ ปล่อยวางไปนะช่วงเวลานี้ Ten of Cups ขึ้นนะมันมีใครบางคนเข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณโขกเขวหรือแบบว่าลังเลใจอยู่บ่อยครั้งหรือเปล่าคะในอาทิตย์นี้นะ หรือตัวคุณยังแบบมันมีเรื่องอะไรบางอย่างในใจมันเป็นปมเรื่องของความรักของคุณนะอยู่ๆคนคนนี้กลับเข้ามาทำให้คุณต้องเลือกแล้วว่าจะเอาไงดีวะจะไปต่อดีไหมคุณดูเชิงอ่ะคุณเป็นกระต่ายที่นั่งดูเชิงในเรื่องของความรักอ่ะเพราะว่าคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเขวนะคะ The Emperor นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ชัดเจนว่าเคยมีอิทธิพลกับตัวคุณนะ Four of Swords อย่างเนี้ยมีอิทธิพลกับตัวคุณพอสมควรในเรื่องของความรักแต่ตัวคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าคนที่เขามามันก็ยังไม่ใช่ มันรู้สึกว่าหาจุดที่ว่าชัดเจนก็ยังไม่ได้ ก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วคนเก่าๆที่กลับเข้ามาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้โอเคขนาดนั้น โอเลยบอกว่าเราต้องหาจุดตรงกลางระหว่างเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือจุด full stop ให้ได้ว่าเราควรจะไปต่อหรือควรจะพอตรงจุดไหนหรือเวลาไหนให้ดีๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะคนโสด โอ๊ตขอดูหน่อยสิ และสถานการณ์คนมีคู่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง คนมีคู่ The Hermit ขึ้น อุ๊ย คนมีคู่ The Hermit ขึ้น Page of Swords ค่ะ <laughs> Knave of Cups Queen of Wands ค่ะ Five of Swords Two of Cups ช่วงเวลาเนี้ยคนมีคู่ใครบางคนที่เป็นรักทางไกลค่อนข้างที่จะคิดถึงกันตลอดเวลา แล้วก็ ช่วงเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยไม่รู้สึกว่าโอรู้สึกว่าไพ่มันบอกว่าคนคุณสองคนทะเลาะอะไรกันคะดูรู้สึกว่าน้อยๆกันแล้วก็แยกกันไป The Hermit แยกกันไป แต่มันจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะในอาทิตย์นี้เพราะว่าคนสองคนอ่ะคือเขาค่อนข้างจะเข้าใจกันแหละ แต่ว่าเขาเลือกที่จะนอยๆกัน คือคนสองคนรักกันนะ แต่ว่ามีประเด็นที่น้อยใจกันมีประเด็นที่แบบว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากเกินไปทำให้มันเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ The Hermit ขึ้นมากับ Seven of Wands อย่างเงี้ย มันจะมีการปรับความเข้าใจ มันจะมีการเคลียร์กันนะ เพราะว่า ห้าดาบเนี่ยเขาบอกแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ยังไม่จบหรอก แค่คนสองคน ทะเลาะกันช่วงหนึ่งหน่อยๆกันช่วงหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะสถานการณ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยเช่นกันนะคะ อะไรที่เขาดูดูหายๆไปมันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยของเขานะคะ King of Cups นะคะ Knave of Cups คือพลังงานของการที่คนทะเลาะกันแล้ววนเวียนกลับเข้ามา หรือคนรักเก่าๆที่คุณเฝ้ารอที่มันมีประเด็นกับคุณจะมีวนเวียนกลับเข้ามาเช่นกันนะ ก็ดูเอานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ชาววันอาทิตย์นะที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า